สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผ่านการสื่อสาร ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ผ่านทางช่องคุยสาระ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันนะครับ ประเด็นเรื่องของ เงินบำนาญชราภาพ มีคำถาม เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับผู้ประกันตน ที่ปัจจุบัน ได้รับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคม ทุกๆวันที่ 25 ของทุกเดือน คำถามที่ว่า รับเงินบำนาญชราภาพทุกเดือน ทุกวันที่ 25 ของทุกเดือน ยังได้รับเงินค่าทำศพได้ หรือไม่ อย่างไร มาทำความเข้าใจ กันภายในคลิปนี้นะครับ และกับประเด็นคำถามอีก หนึ่งคำถามแต่มีคำถาม มาหลายคนมากๆหากรับเงินบำนาญชราภาพปัจจุบัน ทุกๆวันที่ 25 ของทุกเดือน สมัครเป็นผู้ประกันตน มาตรา 40 ทางเลือกไหน จะได้รับเงินค่าทำศพ แล้ว เงินค่าทำศพ จะได้รับเท่าไหร่ มาทำความเข้าใจเรื่องของประกันสังคม ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับของคนที่สมัคร เป็นผู้ประกันตน ขออธิบาย นะครับ อธิบายคำถามแรกที่ถามกันเข้ามา เรื่องของ การรับเงินบำนาญชราภาพ ทุกวันที่ 25 ของทุกเดือน ยังได้รับเงินค่าทำศพอยู่ ใช่หรือไม่ ตอบแบบนี้ครับ ในกรณีที่รับเงินบำนาญชราภาพมา ไม่เกิน 6 เดือนนะครับไม่เกิน 6 เดือนหรืออยู่ในช่วง 6 เดือนที่รับเงิน บำนาญชราภาพ ในกรณีที่เสียชีวิต ลง ภายใน 6 เดือน ขณะที่รับเงินบำนาญชราภาพ ทายาทของผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพ จะได้รับเงินค่าทำศพ เหมาจ่าย 50,000 บาท เงินสงเคราะห์การตาย นะครับตามจำนวน งวดเงินสมทบ ที่ผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญอยู่ในช่วง 6 เดือน หากรับ ส่งงวดเงินสมทบนะครับไม่เกิน 10 ปี จะได้รับเงิน 2 เดือน หากส่งเงินสมทบเกิน 10 ปี จะได้รับเงินสงเคราะห์การตายเป็นจำนวน 6 เดือน ไม่เกินฐานเงินเดือนที่ประกันสังคมกำหนด ก็คือ 15,000 บาท ก็คือเท่ากับ 90,000 บาทนั่นเอง นะครับ และยังจะได้รับเงิน นะครับบำนาญ ที่ได้รับทุกเดือน คูณกับจำนวนที่เหลือ เป็นเงินก้อน อันนี้คือสำหรับ นะครับผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญ ไม่เกิน 6 เดือน จะได้รับค่าทำศพจะได้รับเงินสงเคราะห์การตายและจะได้รับเงินบำนาญเปลี่ยนเป็นเงินบำเหน็จ นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับมีประเด็นคำถามนี้ คิดว่าคำถามที่ถามกันเข้ามา น่าจะได้รับคำตอบแล้วนะครับสำหรับที่ถามกันเข้ามาว่า รับเงินบำนาญชราภาพยังมีสิทธิ์จะได้รับเงินค่าทำศพหรือไม่อย่างไร หากอยู่ในช่วง 6 เดือน ขณะรับเงินบำนาญชราภาพ จะได้รับเงินนะครับในกรณีเสียชีวิต เป็นเงินค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์การตาย ตามงวดเงินสมทบที่ส่ง สูงสุด 6 เดือน และเงินบำนาญเปลี่ยนเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อน นะครับ และในกรณีที่ถามกันเข้ามาอีก หากสมัครเป็นผู้ประกันตน มาตรา 40 ดีอย่างไร แล้วจะมีผลกระทบ กับเงินบำนาญชราภาพที่รับอยู่ใช่หรือไม่ เรามาทำความเข้าใจกับการสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 กันนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพปัจจุบันทุกๆวันที่ 25 ของทุกเดือน หากจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะมีผลกระทบกับเงินบำนาญที่ได้รับอยู่ปัจจุบันหรือไม่ คำตอบนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า เงินในส่วนของเงินบำนาญ เป็นส่วนของมาตรา 33 39 เป็น 1 ก้อน ส่วนมาตรา 40 ก็เป็น 1 ก้อน แยกสัดส่วนชัดเจน เบื้องต้น ในกรณีที่รับเงินบำนาญชราภาพปัจจุบัน จะไม่มีผลกระทบกับ นะครับ เงินที่ส่งเงินสมทบมาตรา 40 ได้รับเงินบำนาญต่อเนื่องเช่นเคยเช่นเดิมทุกๆวันที่ 25 เช่นเคยเช่นเดิม ทีนี้ ก็มีคำถามเข้ามาอีกว่า ในกรณีที่จะสมัครมาตรา 40 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 หรือม.40 จะสมัคร ทางเลือกไหนดี ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ มาตรา 40 หรือม.40 ปัจจุบัน มี 3 ทางเลือก ซึ่งแต่ละทางเลือกก็จะจ่ายเงินสมทบไม่เท่ากัน ไม่มีเงินสมทบจากนายจ้าง เพราะว่าเป็นอาชีพอิสระที่ส่งเงินสมทบเอง 3 ทางเลือกได้แก่ทางเลือกที่ 1 ปัจจุบันส่งเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือน การส่งเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือน ขอให้ส่งภายในเดือนนั้นๆ วิธีการส่งเงินสมทบนะครับ เข้าไป e-service ก็ได้สะดวก เข้าไปส่งเงินสมทบที่เซเว่นก็ได้สะดวก นะครับ ซึ่งทางเลือกที่ 1 ส่งเงิน 70 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิ์ 3 สิทธิ์ 3 กรณี เป็นกรณีเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีนอนโรงพยาบาล 200-300 บาท กรณีต่อมาเป็นกรณีทุพพลภาพ นะครับ ตามงวดเงินสมทบที่ส่งสูงสุด 1,000 บาท กรณีต่อมาเป็นกรณีเสียชีวิตหรือกรณีตาย จะได้รับเงินค่าทำศพ 25,000 บาท หากส่งทางเลือกที่ 1 ได้ 3 สิทธิ์ นะครับ เพียงแค่ 70 บาท หากส่งทางเลือกที่2นะครับ ส่งเงินสมทบเพียงแค่ 100 บาทต่อเดือน จะมีสิทธิ์กรณีบวกเพิ่ม 1 สิทธิ์ นะครับ แตกต่างจากกรณีที่ส่งเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือน จะบวกกรณีเงินบำเหน็จ ซึ่งในกรณีส่งทางเลือกที่ 2 จะมีเงินบำเหน็จเก็บต่อเดือน 50 บาทต่อเดือน นั่นก็หมายความว่าท่านส่ง 100 บาท ท่านจะมีเงินเก็บ 50 บาททุกเดือน นะครับ ซึ่งส่ง 100 บาทเท่านั้น มาดูกรณีที่ ทางเลือกที่ 3 ทางเลือกที่ 3 จะบวกอีก 1 กรณี นะครับ แตกต่างจากทางเลือกที่ 2 ทางเลือกที่ 3 จะบวก 10 กรณีสงเคราะห์บุตรบวกเพิ่ม 1 กรณี แต่ทางเลือกที่ 3 นี้ จะมีเงินค่าทำศพนะครับ 50,000 บาท 50,000 บาท แตกต่างจากทางเลือกที่ 1 กับทางเลือกที่ 2 ค่าทำศพ 25,000 บาท ทางเลือกที่ 3 มีเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ 50,000 บาท เหมือนกับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 ซึ่งส่งเงินสมทบ 300 บาท นะครับ และ นะครับยังมี สิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพที่ส่งทางเลือกที่ 3 เก็บ 300 บาทต่อเดือน ส่งทางเลือกที่ 3 300 บาทต่อเดือน จะมีเงินเก็บบำเหน็จ 150 บาทต่อเดือน ซึ่งเงินบำเหน็จทางเลือกที่ 2 ทางเลือกที่ 3 จะได้รับคืนก็ต่อเมื่อ ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 และ นะครับไปขอเบิกเงินบำเหน็จ ของแต่ละเดือน ที่สำนักงานประกันสังคม นะครับ ซึ่งกำหนดไว้อายุ 65 ปี นะครับ ซึ่งกำหนดไว้อายุ 65 ปี นะครับ มาดูคุณสมบัติที่อยากจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 1. ต้องมีสัญชาติไทย 2. อายุ 15 ปีไม่เกิน 65 ปี นะครับ 3. เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ